นะครับ นี่นะครับ ผมจะมาบอกวิธีปลดล็อกด่านต่างๆนะครับ นี่ครับ นี่สมมตินี่ไทยได้ทำตามเกาหลีนะครับ นี่เป็นของเกาหลีนะครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่เป็นด่านที่สอง ด่านที่สาม นี่ด่านที่สี่ครับ นี่ครับ ถ้าเกิดคุณอยากเล่นด่าน ด่านโจรสลัดอันนี้นะครับ คุณต้องปลดล็อกอันนี้ครับ นี่ครับ คุณต้องทำ นี่นะครับ ทำภารกิจให้ ให้ได้ทั้งหมด สามสิบ นะครับ นี่ครับ ภารกิจเนี่ยครับ นี่นะครับ ผมทำสำเร็จไปแล้ว เจ็ดสิบหก ภารกิจนะครับ คุณต้องทำให้ได้ สามสิบ ภารกิจนะครับ หลังจากนั้นก็จะปลดล็อกด่านโจรสลัดได้นะครับ และถ้าเกิดคุณอยากเล่นด่านที่สามนะครับ นี่ครับ ด่านที่สาม คุณก็จะต้องนี่ครับ เล่นถึงอันนี้ หกสิบ นะครับ ภารกิจครับ ภารกิจต่างๆในนี่ครับ ถึงด่าน หกสิบ นะครับ นี่ครับ แล้วคุณก็จะปลดล็อกด่านที่สามได้นะครับ นี่ครับ เนี่ย นี่คือเพจพวกของเกาหลีครับ นี่ครับ นี่ครับ ตัวต่างๆของเกาหลีนะครับ
สิบโลหรอ เสร็จนานหรอ เสร็จนาน ไป
วันนี้ นี่ครับ ผมจะมารีวิวคร่าวๆนะครับ
นะ สิบโล